เมื่อนักเรียนทุนธรรมดาธรรมดาได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนไฮโซ ที่ที่มีลูกคนรวยเรียนอยู่กันเพียบ เธอจึงปิ๊งไอเดียหนึ่งที่จะใช้เส้นด้วยการตีสนิทกับลูกคนรวย ลูกชายนักการเมือง เพื่อปูทางชีวิตของเธอต่อไปสู่มหาลัยดีๆ จนเมื่อได้รู้จักลูกชายของนักการเมืองจริงๆ จะพบว่าหมอนี่นั้นมันคือปีศาจชัดๆ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ขอแนะนำหนังเกรด B เป็นหนังนอกกระแสที่ใครหลายๆ คนอาจจะไม่ได้ผ่านตาอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็มีพล็อตเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจ และอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเรื่องนี้กัน กับหนังเรื่อง You're Killing Me ปี 2023 ครับ สำหรับวันนี้เราไปรับชมรับฟังหนังเรื่องนี้กันเลยครับ เอเดนสาวน้อยมัธยมปลาย ชีวิตของเธอในตอนนี้ใกล้เข้าสู่เส้นทางมหาลัย สาวน้อยคนนี้ตั้งอกตั้งใจกับการเรียนเป็นอย่างมากครับ เธอมุ่งหวังจะเป็นคนที่มีชีวิตดีๆในอนาคต ยิ่งในช่วงระหว่างรอยต่อแบบนี้ เธอนั้นไม่อาจจะอยู่นิ่งเฉยได้เลย และเธอเองก็พยายามหาหนทางที่เป็นไปได้ที่สุด ที่ว่าจะได้เข้ามหาลัยดีๆ ที่มีโอกาสในการหางานทำดีๆครับ ก่อนที่ภาพจะฉายไปยังเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาคนนี้เป็นเพื่อนร่วมห้องของเอเดนนี่แหละครับ โดยชายคนนี้กำลังนั่งมองดูวิดีโอที่ตัวเองถ่ายมาครับ หากมองเผินๆจะดูเหมือนว่า เขานั้นพยายามถ่ายวิดีโอน่ารักน่ารักกับแฟนสาว อารมณ์เหมือนว่ากำลังมองดูวิดีโอเก่าๆ ของคนรักที่ไม่สามารถจะรักได้ครับ จนกระทั่งในเวลานั้นพอดี คุณครูประจำชั้นของพวกเขาก็ได้พาชายคนหนึ่งมาอย่างในห้องครับ ก่อนที่คุณครูจะแนะนำกับทุกๆ คนว่า ชายคนนี้คือนักสืบมิเชล ได้ชี้แจงรายละเอียดให้กับนักเรียนทุกๆ คนว่า ในตอนนี้ตำรวจต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนของคุณเป็นอย่างมาก เมลิซาเพื่อนร่วมชั้นของพวกคุณได้หายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ หากใครมีเบาะแสใด ๆ สามารถแจ้งให้กับครูหรือตำรวจได้เลย ก่อนที่ภาพจะฉายไปยังเอเดนในตอนนี้ครับ เหมือนว่าเธอเพิ่งจะสังเกตว่าเพื่อนร่วมชั้นของเธออย่างเมลิซานั้นไม่ได้มาเรียนด้วย อาจเป็นเพราะเธอครุ่นคิดและเครียด เกี่ยวกับเรื่องการหามหาลัยเรียนต่อ จนไม่ได้นึกถึงเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องนี้เลย จนกระทั่งถึงเวลาเลิกเรียนของวันนั้น เมลิซาได้เดินมุ่งตรงไปยังกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง จากที่เห็นก็คงจะเดาได้เลยแหละครับ ว่าเด็กนักเรียนพวกนี้คือลูกคนรวย แต่ว่าคนที่เธอเดินมุ่งตรงเข้ามาหานั้น คือชายที่มีชื่อว่าโชรเดอร์ครับ เอเดนพยายามถามถึงผู้เป็นพ่อของชายคนนี้ ว่าพอจะมีช่องทางไหนบ้าง ที่ว่าฉันจะสามารถติดต่อและพบเจอกับพ่อของนาย แต่ว่าโชรเดอร์ก็เข้าใจเธอเป็นอย่างดีเลยครับ ทุกๆคนที่พยายามเดินเข้ามาหาเขา จุดประสงค์ก็มีเพียงแต่ต้องการบางอย่างจากพ่อของเขา เอเดนที่พื้นฐานเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วเลยได้พยายามถามถึงปาร์ตี้ที่โทรเดอร์ชอบจัดทุกคืน ว่าตอนนี้พวกนายยังจัดอยู่หรือเปล่า ด้วยความคิดของเอเดนแล้ว หากไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากโทรเดอร์ได้ อย่างน้อยถ้าเธอได้ไปงานปาร์ตี้ของโทรเดอร์ก็มีโอกาสอยู่ไม่น้อยที่เธออาจจะได้พบกับพ่อของโทรเดอร์ครับ เห็นได้ชัดว่าเธอนั้นใส่หมดหน้าตักจริง ๆ เลยครับ จะว่าไปเธอเองก็ไม่ได้รับเชิญอย่างเป็นทางการครับ เพราะเธอถูกทั้ง 3 คนนั้นเมินไป แต่ว่าเธอได้กลับมาพูดคุยกับเพื่อนของเธออีกทีอย่างซาร่าบอกว่าคืนนี้พวกเราจะไปงานปาร์ตี้กัน ทั้งๆที่ซาร่าเองก็แทบจะไม่เชื่อสายตาเลยครับว่าเด็กเนิร์ดอย่างเธอจะไปงานปาร์ตี้เนี่ยนะทางนี้เพื่อนของเธอเองก็รู้ดีครับว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเอเดนนั้นมันก็ไม่ใช่การเข้าไปสนุกในปาร์ตี้อย่างแน่นอนครับก่อนที่ภาพจะตัดไปอีกครั้งในตอนที่เอเดนอยู่ในรถโดยที่มีพ่อของเธอมาส่งอย่างงานปาร์ตี้แถมในรถนั้นก็มีซาร่าอยู่ด้วยอีกคนครับจุดนี้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนนี้ไม่ใช่คนที่นอกลู่นอกทางแต่อย่างใดแต่เมื่อรถของพวกเขาใกล้ถึงงานปาร์ตี้เอเดนก็ขอให้พ่อจอดรถไกลๆเพราะเธอนั้นก็กลัวจะเสียหน้าเหมือนกันเนื่องจากเธอรู้ดีว่างานปาร์ตี้แบบนี้มันคงไม่เหมาะที่พ่อของเธอจะไปเห็นสักเท่าไหร่ขณะที่พ่อของเธอพยายามจะเดินไปส่งให้เธอก็ปฏิเสธพ่อของตัวเองไปบอกกับพ่อว่าเสียแรงเปล่าๆเดินไปก็มีแต่จะปวดหลังเอาตอนนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผู้เป็นพ่อของเอเดนนั้นเหมือนว่าจะมีอาการผิดปกติบางอย่างทางร่างกายครับการเดินของเขาจำเป็นจะต้องใช้ไม้เท้าพยุงเมื่อได้ยินอย่างนั้นแล้วพ่อของเธอเองก็เหมือนจะเข้าใจครับเลยยอมให้เธอเดินไปต่อเองเอเดนบอกกับพ่อว่าถ้าถึงเวลากลับเมื่อไหร่เธอนั้นจะรีบโทรหาพ่อในทันทีก่อนที่จะได้รับคำตอบสวนมาจากพ่อว่าก็แน่ละถ้าเธอไม่โทรมาพ่อจะเข้าไปอุ้มลูกออกมาเองและแล้วทั้งสองคนก็ได้มาถึงยังงานปาร์ตี้ครับปาร์ตี้นี้ก็เหมือนปาร์ตี้วัยรุ่นเมกาทั่วไปเลยแหละครับแน่นอนว่ามันต้องมีความอลังทุกๆคนในงานจะแต่งตัวตามธีมแต่ว่าการที่พวกเขาจะเข้าไปในปาร์ตี้นั้นหนึ่งในเพื่อนสนิทของโทรเดอร์ที่มีชื่อว่าเคนดรานั้นก็จะเดินเข้ามาเก็บมือถือแต่ละคนซึ่งเหตุผลที่เคนดรานั้นจำเป็นจะต้องเก็บมือถือก็เป็นเพราะปาร์ตี้จัดขึ้นในบ้านหลังนี้ครับเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนักการเมืองพรรคคองเกรสหากมีรูปหรืออะไรที่หลุดไปก็อาจจะส่งผลมาถึงพ่อของโทรเดอร์ได้ครับแน่นอนว่าทั้งคู่ดูไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เห็นอาการมากที่สุดก็คงจะเป็นซาร่านี่แหละครับยิ่งโดนเก็บโทรศัพท์ไปเธอก็ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจและไม่ไว้ใจครับแต่ก็ต้องฝืนทำไปเพราะด้วยความฝันของทั้งคู่ว่าจะใช้เส้นสายในการเข้ามหาลัยให้ได้เลยก่อนที่ภาพจะตัดไปเพียงไม่นานครับจู่ๆทั้งสองคนกลับสนุกกับปาร์ตี้เฉยแตกต่างจากไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้เลยแหละครับและแล้วทั้งสองคนก็ได้พบเข้ากับเป้าหมายที่พวกเขามาที่นี่ครับซึ่งนั่นก็คือโทรเดอร์นี่แหละครับเอเดนได้เริ่มแผนของเธอในตอนนี้ทันทีโดยการขอกับซาร่าให้ยิงเสน่ห์ใส่กูสเพื่อนสนิทในแก๊งอีกคนของโทรเดอร์นี่เองครับชายคนนี้ตกในมารยาของผู้หญิงได้อย่างง่ายดายเนื่องจากเขาเป็นพวก loser เพียงแค่โดนผู้หญิงอ่อยเข้าไปสักนิดก็สามารถทำให้เขาลุ่มหลงในมารยาได้อย่างง่ายดายเลยครับและมันก็กลายเป็นทางสะดวกสำหรับเอเดนที่เธอจะได้เข้าไปพูดคุยและตีสนิทกับโทรเดอร์ถึงตอนนี้โทรเดอร์เองที่ได้มองเห็นหน้าของเอเดนก็แทบจะไม่เชื่อสายตาเลยว่าเอเดนเป็นคนที่หัวแข็งและจอมตื้อจริงๆเลยแหละครับส่วนทางด้านซาร่าที่กำลังพูดคุยกับกูสเหมือนว่าทั้งคู่ก็พูดคุยกันถูกปากถูกคออย่างดีเลยครับอาจเป็นไปได้ว่าเพียงไม่นานซาร่าเองเหมือนจะตกหลุมรักชายปวกเปียกอย่างกูสเข้าซะแล้วแหละครับกูสได้แนะนำสุดยอดเครื่องดื่มให้กับซาร่าได้ดื่มทางนี้ในการสนทนาของทั้งคู่เราก็ได้พบว่ากูสเองเป็นหนึ่งในลูกคนรวยครับกูสเล่าว่าตัวเขานั้นสามารถเข้ามหาลัยที่พวกเธอต้องการได้อย่างง่ายดายเพียงแค่พ่อของเขาบริจาคเข้ามหาลัยเพียงแค่1 ล้านดอลลาร์แต่ว่ากูสก็ไม่ใช่คนแบบนั้นซะทีเดียวเลยครับหากว่าพ่อของเขาทำแบบนั้นจริงๆเขาก็จะยังคงโดนดูถูกและเหยียดหยามจากผู้เป็นพ่อเขาคิดว่าในครั้งนี้เขาอาจจะต้องพยายามเอง นี่คงอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ซาร่านั้นได้รู้สึกตกหลุมรักชายคนนี้ไปแล้วเล็กน้อยครับส่วนทางด้านเอเดนและโทรเดอร์ในตอนนี้โทรเดอร์ก็เข้าใจอยู่แล้วแหละครับว่าเอเดนเข้ามาตีสนิทนั้นก็เพราะต้องการใช้เขาเป็นเครื่องมือก็เพียงเท่านั้นแต่ว่าเอเดนนั้นเฉียบฉลาดและสามารถเข้าสังคมได้เป็นอย่างดีเหมือนว่าเธอมีจุดหมายที่ค่อนข้างมั่นคงครับหากว่าให้ทำอะไรเธอก็คงน่าจะยอมแหละครับจนกระทั่งทุกๆคนในงานก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังลั่นออกมาจากหน้าบ้านครับหญิงสาวคนหนึ่งกำลังตะโกนตามหาน้องสาวตัวเองครับก่อนที่จะได้รู้ว่าเธอคนนี้คือพี่สาวของเมลิซานี่เองครับหญิงสาวร่วมชั้นกับเอเดนที่หายตัวไปอย่างลึกลับแต่ว่าเธอบอกกับทุกคนในที่แห่งนี้ว่าเธอคิดว่าต้องมีบางคนรู้บางอย่างอย่างแน่นอนและเธอก็จะไม่ไปไหนจนกว่าจะได้รู้เอเดนเลยใช้วิกฤตนี้พลิกไปเป็นโอกาสแทนครับเธอบอกกับโทรเดอร์ว่าเธอจะไปส่งพี่สาวคนนี้เองวิธีการของเธอคือการซื้อใจของโทรเดอร์ครับและเธอก็สามารถเกลี้ยกล่อมพี่สาวของเมลิซาจนกระทั่งไปส่งที่บ้านได้สำเร็จครับก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ปาร์ตี้อีกครั้งณตอนนี้กูสได้แยกตัวออกมาเพื่อที่ว่าจะเข้าไปในห้องน้ำและโดบอย่างเงียบๆครับเห็นได้ชัดครับว่ากูสเหมือนจะเครียดบางอย่างมาจนกระทั่งต้องพึ่งยาพวกนี้เพื่อให้ความเครียดของเขานั้นลดน้อยลงเอเดนที่กลับมาจากบ้านของเมลิซาในที่สุดโทรเดอร์ก็ยอมคุยกับเธออย่างดีๆมันแปลว่าแผนของเธอนั้นได้ผลครับเธอสามารถซื้อใจของโทรเดอร์ไปแล้วนิดหนึ่งโทรเดอร์ได้พาเธอไปยังห้องโถงที่เขาภาคภูมิใจมากที่สุดและ present สิ่งของต่างๆภายในห้องนั้นที่เขาภูมิใจดังเช่นขวานเล่มนี้ครับขวานเล่มนี้คือขวานบรรพบุรุษของเขาต้นตระกูลของเขาคือคนที่บุกเบิกเมืองแห่งนี้และนี่คือปืนสมัยสงครามโลกครั้งที่2คุณปู่ของพวกเขาเข้าร่วมสงครามในเยอรมันและนำสิ่งนี้กลับมาบ้านเพื่อเป็นเกียรติให้แก่วงตระกูลซึ่งตอนนี้มันก็กำลังใช้งานได้อยู่ครับแต่ว่าเอเดนก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้เลยแหละครับจุดมุ่งหมายของเธอไม่ใช่รู้จักสิ่งของพวกนี้เธอตามหาผลตอบแทนของเธอที่ช่วยโทรเดอร์เอาไว้ว่าจะยอมให้เธอได้พูดคุยกับพ่อของโทรเดอร์ไหมเนื่องจากว่าเธอนั้นพยายามมาทั้งชีวิตเพื่อเป้าหมายที่จะได้เข้ามหาลัยดีๆและตอนนี้มันก็ขาดอยู่สิ่งเดียวครับเพื่อที่เธอจะได้บรรลุเป้าหมายนั้นได้สำเร็จหากลองเก็บมาคิดคำพูดของเอเดนดีๆมหาลัยที่ว่านี้คงจะต้องเข้ายากมากๆครับโอกาสน้อยนิดที่จะเข้าได้คงมีเพียงแต่ต้องมีเงินเป็นปึกๆหรือต้องเป็นอัจฉริยะอะไรทำนองนั้นแหละครับแน่นอนว่าโทรเดอร์ก็ยังคงต้องรู้สึกว่าถูกใช้ครับเลยได้พยายามยื้อเวลาเอาไว้ก่อนจะลากเธอออกมาเล่นเกมกับเขาครับแต่เธอก็ทำได้ดีอยู่เรื่อยมาเลยครับขนาดเล่นเกมก็สามารถเข้ากับโทรเดอร์ได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งเพื่อนของเธอซาร่าเข้ามาทำลายบรรยากาศครับซาร่านั้นเมาแอก่อนเพื่อนทั้งๆที่เธอเป็นคนบอกกับเอเดนเองว่าเมื่อเสร็จงานนี้แล้วเราจะรีบกลับบ้านกันตอนนี้เธอได้กลับกลายไปเป็นอุปสรรคหนึ่งของเอเดนไปแล้วซะงั้นเอเดนเลยต้องพักการเล่นเกมไปกลางคันเพื่อพาซาร่าไปนอนพักที่ห้องนอนด้านบนแต่ทว่าภายในห้องนั้นกลับมีกูสอยู่ด้วยอีกคนครับกูสได้สะดุ้งตัวขึ้นมาหลังจากที่ตัวเองโดบมาเต็มคาราเบลเลยแต่เมื่อออกมาจากห้องน้ำก็ได้พบกับซาร่าครับซาร่าในตอนนี้เรียกได้ว่าเมาหมดสติเลยแหละครับมันเลยเป็นจังหวะที่กูสมีโอกาสที่จะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอได้ครับตัดภาพมายังเอเดนอีกครั้งการเล่นเกมของพวกเขามาถึงจุดชี้เป็นชี้ตายครับ ลูกปิงปองที่เอเดนจะต้องชูตเป็นลูกสุดท้าย ซึ่งเป็นลูกตัดสินว่าพวกเขาจะชนะหรือไม่ โทรเดอร์ได้ใช้โอกาสนี้ในการท้าทายเอเดนว่า หากเธอชูตลูกนี้เข้า ฉันจะยอมให้พ่อเซ็นหนังสือรับรองให้กับเธอ จนผลสุดท้ายแล้ว เอเดนก็สามารถชูตเข้าไปได้สำเร็จครับ และตอนนี้ก็เหมือนว่าแผนของเธอก็น่าจะบรรลุไปแล้วแหละครับ เธอนั้นรีบปลีกตัวไปหาซาร่าในทันที เพื่อที่ว่าจะได้ปลุกซาร่าและกลับบ้านกัน ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ซาร่าครับ กุสไม่ได้ทิ้งโอกาสนี้ไปเลยครับ เขาได้เข้ามานอนใกล้ๆตัวของซาร่า พร้อมทั้งยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอ เก็บภาพเหมือนกับอวดเพื่อนๆว่าเขากำลังนอนกับสาวอยู่ และมันก็ประจวบเหมาะกับเอเดนที่เข้ามาพอดีครับ เอเดนได้เห็นภาพทุกๆอย่าง จนกระทั่งทำให้กุสนั้นต้องลุกลี้ลุกลนเลยแหละครับ พยายามแก้ตัวยังไงก็ไม่ทันแล้ว เอเดนรีบตะโกนให้กุสออกไปจากห้องทันที แต่ทว่าเขาดันกลับลืมโทรศัพท์มือถือของตัวเองครับ ณ ตอนนี้เอเดนได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ทั้งรูปและวิดีโอที่เขาถ่ายซาร่าเอาไว้ หมอนี่นี่มันโรคจิตชัดๆเลยว่าไหมครับ แต่ว่าเมื่อเธอเลื่อนรูปในโทรศัพท์ของกูสไปเรื่อยๆ กลับได้พบภาพและวิดีโอของหญิงสาวปริศนาที่หายตัวไปอย่างเมลิซาครับ นอกจากนี้ยังมีวิดีโอที่กูสถ่ายมาตั้งแต่ต้น กูสที่อยู่ข้างนอกก็เพิ่งจะรู้ตัวเลยครับ ว่าเขาดันเผลอทิ้งโทรศัพท์ไว้ข้างใน แต่ว่าถูกเอเดนขัดเอาไว้ และไล่ออกไปข้างนอกอย่าเข้ามายุ่งเด็ดขาด ณ ตอนนี้กลายเป็นกูสไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ แต่ว่าเอเดนกลับมาค้นรูปและวิดีโอที่กูสนั้นได้ถ่ายเอาไว้มาดู ก่อนที่จะได้รับรู้เรื่องราวว่าเด็กไฮโซทั้ง 3 คนนี้ปาร์ตี้เมาปลิ้นในรถครับ เท่านั้นยังไม่พอสิครับ เมื่อทั้ง 3 คนนี้ได้พบเข้ากับเมลิซาที่กำลังเดินกลับบ้านอยู่ ทั้ง 3 คนนี้ได้ทำการชักชวนเมลิซาบอกว่าพวกเขาจะไปส่งเมลิซาที่บ้านให้เอง เมลิซาพยายามปฏิเสธไป แต่ทั้ง 3 คนนี้ก็ตื้อและตามเธอไม่เลิก จนกระทั่งเธอก็ต้องยอมขึ้นไปบนรถ รวมถึงวิดีโอในตอนต้นเรื่องที่เราได้เห็น ก็คือวิดีโอของเธอที่ถูกถ่ายอยู่ในรถครับ เอเดนดูวิดีโอไปน้ำตาไหลพรากไป นั่งดูเมลิซาถูก 3 คนนี้แกล้ง จนกระทั่งถึงตอนที่เมลิซาทนไม่ไหวอีกแล้วครับ เธอเพียงแค่ต้องการให้ทั้ง 3 คนนี้พาเธอไปส่งที่บ้าน แต่ว่าทั้ง 3 คนนี้ก็ไม่ยอมพาเธอกลับบ้านสักที เธอเลยตัดสินใจเดินกลับบ้านเพียงตัวคนเดียว ทั้งๆที่ในตอนนี้ทั้ง 3 คนพาเธอมายังในป่า ซึ่งเป็นที่ไหนก็ไม่รู้เลยครับ สุดท้ายแล้วเอเดนก็ดูวิดีโอไม่ทันจะจบเลยครับ มือถือของโกสก็ดันแบตหมดไปก่อน เช่นเดียวกันนั้นทั้ง 3 คนก็กำลังมุ่งหน้ามาหาเธอแล้วโทรเดอร์ได้เข้ามาทักถามเอเดนด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ซึ่งเป็นใบหน้าที่เก็บความน่าสงสัยไม่มิดเลยแหละครับ การที่โทรเดอร์เลือกที่จะไม่กระโตกกระตากและบุกเข้าไปในทันทีนั้น เป็นเพราะเขากลัวว่ามันจะยิ่งน่าสงสัย โดยที่ไม่รู้ว่าเอเดนรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วแหละครับ แต่ไม่ว่ายังไงเอเดนก็ยังคงหัวแข็ง และไม่ยอมให้ทั้ง 3 คนเข้าไปข้างใน ดังนั้นหยิบสายชาร์จมาให้เธอซะ เพราะตอนนี้เหมือนว่าซาร่าอาการจะไม่ค่อยดีแล้ว เธอจะใช้โทรศัพท์มือถือโทรไปหาที่บ้าน แต่ว่าทั้ง 3 คนก็ไม่ยอมหยิบสายชาร์จให้กับเธอสักทีครับ จนสุดท้ายแล้วเธอก็ตะโกนบอกความจริงออกมาครับ ว่าเธอได้ดูคลิปในมือถือของกูสเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็แปลว่าเอเดนนั้นยังดูวิดีโอไม่จบครับ ถึงเธอจะรู้เธอก็ไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เพราะมือถือของกูสมันดันแบตหมดไปซะก่อน เธอเลยถามกับทั้ง 3 คนตรงๆว่า ตอนนี้เมลิซาอยู่ที่ไหนกันแน่ โทรเดอร์พยายามแก้ต่างว่าครั้งสุดท้ายที่เขาได้เห็นเมลิซา มันคือตอนที่พวกเขาไปส่งเมลิซาที่หน้าบ้าน แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันไม่ใช่ความจริงครับ เมลิซาไม่ได้กลับมาถึงบ้านหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียน แต่เอเดนก็ยังคงหัวแข็งต่อไปครับ เธอนั้นจะไม่ยอมออกไปจากที่นี่ หากว่าเธอไม่ได้ดูวิดีโอนั้นจนจบทำให้เหตุการณ์นี้ต้องเริ่มตึงเครียดกันไปใหญ่เลยแหละครับ ทั้งข้างนอกและข้างในต่างร้อนรนไม่แพ้กันเลยครับ เอเดนเลยตัดสินใจขู่ทั้ง 3 คนว่า หากพวกนายไม่หยิบสายชาร์จให้กับฉัน ฉันจะกรีดเสียงดังลั่นบ้านให้ทุกคนได้รู้ภายใน 30 วินาทีนี้ ซึ่งเธอก็นับเวลาถอยหลัง 30 วิไปเรื่อยๆครับ โดยที่ไม่รู้ว่าทั้ง 3 คนนี้กำลังลงไป และกำลังเชิญทุกๆคนให้กลับบ้านไปในทันที 30 วิของเธอมันกลับมีประโยชน์กับทั้ง 3 คนซะงั้น เพราะตอนนี้แขกทุกคนออกไปจากบ้านหมดแล้วครับ เนื่องจากเธอได้มองเห็นทุกๆคนที่กลับบ้านไปผ่านหน้าต่าง ตอนนี้ไม่ว่าจะพยายามกรีดเสียงดังเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเธออีกแล้วแหละครับ หลังจากนั้นเธอใช้โอกาสที่ทั้ง 3 คนอยู่ข้างล่าง เพื่อรีบวิ่งไปเอาสายชาร์จที่อยู่ข้างนอก แต่ว่าในตอนนั้นพอดีกุสยังคงอยู่ที่นั่นครับทำให้เกิดการวิ่งหนีกันอย่างชุลมุน ในฉากนี้ก็ทำให้กุสโดนศอกไปหนึ่งทีจนทำให้เลือดโชกออกมาจากจมูก และโทรเดอร์เองก็วิ่งตามหลังมา โทรเดอร์วิ่งตะครุบใส่สายชาร์จเป็นอย่างแรกเลยครับ เลยทำให้เกิดการชักเย่อสายชาร์จกันในตอนนั้น จนกระทั่งสายชาร์จมาได้ขาดออกกันเป็น2ท่อนถึงยังไงตอนนี้ทั้ง 3 คนก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงดังอีกแล้ว พวกเขาพยายามพังประตูเข้าไปอย่างเต็มที่ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำได้สักที เนื่องจากเอเดนได้ใช้ตู้เสื้อผ้าขวางเอาไว้ ก่อนที่จะสั่งกับกุสให้ไปเอาบันได และไปหยิบโทรศัพท์มันมาให้ฉัน ส่วนทั้งสองคนก็จะพยายามล่อเอเดนเอาไว้ ด้วยการพยายามพังประตูห้องไปเรื่อยๆ ทางฝั่งเดียวกันซาร่าก็ได้สติกลับมาพอดีครับ ซาร่าในตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ เธอเพิ่งจะส่างเมาและอาการไม่ค่อยดีมากนัก เมื่อได้เห็นกูสผ่านหน้าต่างในห้องน้ำก็ต้องรีบเปิดหน้าต่างให้กับกูสในทันที แต่เมื่อเปิดมากูสก็ไม่ได้มีท่าทีที่ร้ายแรงอะไรครับ ตัวเขาดันกลับมาปลอบและนวดหัวให้กับซาร่าแทน เพื่อนข้างนอกกำลังคาดหวังในตัวเขา ต้องบอกเลยว่าหมอนี่แม่งไม่เต็มจริงๆครับ แต่ไม่ว่ายังไงตอนนี้ซาร่าก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรครับ เธอเองกลับเป็นคนชี้บอกกับกูสว่าโทรศัพท์อยู่บนเตียง โดยที่เอเดนต้องพยายามกันพวกข้างนอกจนแทบเป็นแทบตาย สุดท้ายแล้วกูสก็โดนเอเดนนำเก้าอี้ฟาดใส่หลังเต็มๆครับ จนทำให้เขานั้นต้องสลบไป ก่อนที่ภาพจะตัดมาอย่างคุณพ่อของเอเดนครับ พ่อของเอเดนได้สังเกตว่าวัยรุ่นที่มาจากปาร์ตี้บ้านหลังนั้นเริ่มทยอยกลับมาแล้ว ส่วนทางด้านโทรเดอร์ก็ไม่ได้สนอะไรอีกแล้วเลยครับ เขาตัดสินใจหยิบขวานบรรพบุรุษมา และฟาดใส่ประตูบานนั้นอย่างไม่ยั้ง โทรเดอร์นั้นฟาดต่อไปทะลุประตู จนกระทั่งทะลุตู้เสื้อผ้าที่ขวางเอาไว้ ส่วนทางด้านซาร่าและเอเดนนั้นก็ลากตัวกูสไปยังห้องน้ำและมัดกูสเอาไว้ในอ่างอาบน้ำจนเมื่อเคนดราและโทรเดอร์เข้ามาข้างในได้แล้ว ก็ยังคงไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดีครับ เอเดนได้ทำการเปิดน้ำในอ่างของกูสเอาไว้ พร้อมกับเสียบไดร์เป่าผมขู่ว่าหากพวกนายพังประตูเข้ามากูสอาจจะได้ไปเยี่ยมยมบาลอย่างแน่นอนครับ ซึ่งระหว่างนี้เอเดนเองก็มองเห็นทางรอดของพวกเขาครับ คือพวกเขาสามารถออกมาได้จากทางที่กูสมา นั่นคือหน้าต่างที่เปิดทิ้งเอาไว้พร้อมกับบันได แต่ทว่าเพื่อนของเธอซาร่ากลับมีปัญหาอีกครั้งครับ เธอนั้นไม่ยอมลงบันไดเพราะว่าเธอกลัวครับแม้เหตุการณ์กำลังจะเป็นจะตายอยู่แล้ว ก็ดันมากลัวบันไดซะงั้นครับ ถึงตอนนี้เราจะได้เห็นว่ากูสเองก็ไม่ได้ร้ายสักขนาดนั้นเลยครับ เขาพยายามแก้ต่างให้กับตัวเองว่าในเหตุการณ์บนรถก่อนที่เมลิซาจะหายตัวไป เขาเองก็พยายามบอกกับโทรเดอร์อยู่ตลอดว่าให้ไปส่งเธอที่บ้านเถอะเพียงไม่นานไฟฟ้าในบ้านทุกอย่างก็ดับลงไปครับซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของเคนดราและโทรเดอร์นั่นเองกลายเป็นว่าตอนนี้เคนดราและโทรเดอร์ได้กลับมาเป็นต่อสถานการณ์นี้อีกครั้งครับและก่อนที่ทั้งสองคนกำลังจะปีนบันไดออกไปเอเดนก็พยายามบอกกับซาร่าว่าลงไปเถอะแต่มันก็ไม่ทันอีกแล้วครับเมื่อเคนดราได้โผล่จากหน้าต่างและจับมือของซาร่าไว้พร้อมกับอีกมือหนึ่งถือมีดของเธอเตรียมจะสวบวินาทีนั้นซาร่าตัดสินใจดึงมือของตัวเองออกครับมันเลยทำให้เคนดรานั้นต้องพลัดตกจากบันไดและโดนมีดของตัวเองสวบเข้าให้ซะเองครับเรียกได้ว่าเคนดรานั้นอยู่ในอาการที่สาหัสมากๆเลยก็ว่าได้ซาร่าที่ยังคงกลัวการลงบันไดจึงได้ขอให้เอเดนลงไปก่อนจนเมื่อเอเดนได้มาถึงข้างล่างครับเธอพยายามขอมือถือจากเคนดราเพื่อที่ว่าจะสามารถโทรหาโรงพยาบาลและมาช่วยเธอไว้ให้ทันส่วนซาร่าก็ยังคงสองจิตสองใจครับเธอยังคงขาสั่นอยู่บนนั้นและไม่กล้าที่จะลงมาสักทีจนกระทั่งโทรเดอร์ก็มาถึงข้างล่างพอดีครับเอเดนเลยต้องตัดสินใจหนีและขึ้นไปอีกครั้งระหว่างที่กำลังปีนขึ้นไปเธอก็เผลอทำมือถือของเคนดราตกลงไปครับกลายเป็นว่ายังคงไม่สามารถใช้มือถือได้จังหวะขึ้นบันไดของเอเดนก็ถือว่าหวาดเสียวพอสมควรครับโทรเดอร์พยายามดึงบันไดออกมาแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเอเดนก็สามารถผ่านไปได้สำเร็จครับในเมื่อยังไม่สามารถจับตัวทั้งสองคนได้สักทีโทรเดอร์ได้พยายามลากตัวของเคนดราออกมาและพาเธอเข้าไปข้างในอีกครั้งเคนดราเธอเริ่มไม่ไหวเต็มทีครับขอกับโทรเดอร์ว่าพาเธอไปโรงพยาบาลเธอจะบอกว่าแผลของเธอร้ายแรงมากๆเลยครับหากว่าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะทำให้เธอมีสิทธิ์ตายได้เลยผลสุดท้ายแล้วโทรเดอร์ก็ไม่ยอมพาเธอไปโรงพยาบาลครับหากว่าพาไปเรื่องทุกอย่างต้องแดงอย่างแน่นอนโทรเดอร์มีหลายอย่างที่ต้องกุมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงของพ่อรวมถึงคดีของพวกเขาด้วยแม้ว่าเคนราจะพยายามขอร้องอ้อนวอนสักแค่ไหนบอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของโทรเดอร์เลยถึงจะพูดไปยังไงโทรเดอร์ก็ไม่ฟังอีกแล้วครับเขาได้ปล่อยเธอไว้ที่นี่และกลับไปตามล่าเอเดนและซาร่าอีกครั้งครับทางด้านซาร่าและเอเดนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ตกระกำลำบากเหมือนกันครับคนที่เหมือนจะหนักใจมากที่สุดดูจะเป็นเอเดนนะครับเนื่องจากตอนนี้เพื่อนรักอย่างซาร่ากลับรู้สึกอยากจะยอมแพ้ครับเธอนั้นขอให้เอเดนคืนมือถือให้กับพวกนี้ซะซาร่ากล่าวออกมาด้วยความสิ้นหวังถึงเราจะพยายามเล่นงานพวกมันยังไงเราก็ไม่สามารถจัดการพวกมันได้จริงๆหรอกเพราะทั้งอัยการตำรวจก็เป็นพวกมันทั้งหมดแล้วแต่ทางด้านเอเดนกลับคิดกลับกันครับพ่อของโทรเดอร์เป็นสมาชิกสภาคองเกรสทั้งนี้พ่อของเขาก็ใกล้เลือกตั้งอีกแล้วด้วยครับหากว่าตอนนี้เราจะสามารถเล่นงานได้อย่างแน่นอนถึงยังไงความคิดของซาร่าเองก็ยังคงไม่ยอมโน้มตามเอเดนสักทีครับหนักใจเหมือนกันนะครับพยายามด้วยกันมาตั้งแต่แรกเมื่อพูดคุยกันยังไงก็ตกลงกันไม่ได้สักทีทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกใช้กำลังกันแทนครับแทนที่จะสามัคคีกันและช่วยกันจุดนี้ผมเองก็ต้องบอกว่าเหนื่อยใจมากเหมือนกันครับแหมซาร่านะซาร่าแต่กลับมาที่โทรเดอร์กำลังเดินขึ้นบันไดจู่ๆแสงรถของใครบางคนก็สะท้อนเข้ามาในบ้านทำให้เขาต้องเดินย้อนกลับไปอีกครั้งและรถคันที่ว่านั้นคือรถพ่อของเอเดนนี่เองครับเขาได้พูดกับเอเดนไว้แล้วว่าถ้าหากไม่โทรมาพ่อจะเข้าไปอุ้มลูกในบ้านซึ่งเมื่อพ่อของเอเดนเข้าไปในบ้านครับทุกๆอย่างมันกลับเงียบและมืดสนิทไปเลยแม้ว่าจะพยายามตะโกนถามก็ไม่มีใครตอบเลยสักคน จนเมื่อเขาได้เดินขึ้นไปด้านบน สุดท้ายแล้วก็ได้พบกับเอเดนในที่สุดครับ เพียงแต่ว่าโทรเดอร์กลับโผล่มาจากด้านหลัง และฟาดใส่พ่อของเอเดนด้วยด้ามขวานครับ จากที่เดินกระเพกกระเพกต้องใช้ไม้เท้าอยู่แล้ว ต้องบอกเลยว่าน่าสงสารมากๆเลยครับ ครั้งนี้โทรเดอร์ได้ทำการขู่เอเดนว่า หากไม่ยอมส่งมือถือมาให้กับเขา ไม่อย่างนั้นบอกลาพ่อของเธอได้เลย เอเดนนั้นยังคงหัวแข็งครับ คิดมากว่าจะส่งให้ดีหรือไม่ จนกระทั่งเป็นซาร่าเองที่หยิบมือถือไปให้ครับ แต่ถึงแม้ว่าจะส่งมือถือหรือไม่ ผลสุดท้ายแล้วมันก็ยังคงเหมือนเดิมครับโทรเดอร์ไม่ยอมปล่อยผ่านสิ่งนี้ไปง่ายๆแน่นอน แต่ก่อนที่จะได้ลงมือพ่อของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับ หน้าของโทรเดอร์เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เห็นได้ชัดว่าตัวเขานั้นกลัวพ่อของเขามากๆ และแม่ของเขาก็เดินตามมาเช่นกัน เธอคนนี้แปลกมากกว่าทุกๆคนเลยละครับ เธอเดินเข้ามาอย่างใจเย็น มองดูสถานการณ์ทุกๆอย่าง พร้อมกับสีหน้าที่ยิ้มแปลกๆ จนกระทั่งพ่อแม่ทั้งสองคนก็หันหน้าใส่กัน เหมือนพวกเขาจะรู้สถานการณ์ทั้งหมดแล้วละครับ หลังจากนั้นทุกๆคนก็มานั่งพูดคุยกันเหมือนกับปัญญาชนครับโทรเดอร์บอกว่าเขานั้นพยายามจะปกป้องพ่อในยามสถานการณ์ที่เปราะบางเช่นนี้ ก่อนที่เอเดนจะพูดออกมาเองครับว่าสิ่งที่เขากำลังปกป้องคือตัวเขาเองต่างหาก และฉันเองก็ได้เห็นวิดีโอทั้งหมดแล้ว วินาทีนั้นแม่ที่กำลังดื่มน้ำก็สำลักพอดีเลยครับ เอเดนพูดออกมาให้ทุกๆคนได้รู้ว่า เธอเห็นวิดีโอเกี่ยวกับเมลิซาก่อนที่จะหายตัวไป ซึ่งมันก็ถูกถ่ายด้วยมือถือของกูสครับ ถึงตอนนี้แม่ของโทเดอร์ก็เริ่มจะลุกลี้ลุกลนเข้าไปใหญ่เลยครับ ก่อนที่จะถามกับลูกชายว่าเคนราอยู่ที่ไหน และเมื่อเดินไปหาเคนราอีกครั้ง เคนราเหลือเพียงร่างอันไร้วิญญาณเท่านั้นแล้วล่ะครับ โทเดอร์เองก็เสียใจมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เหมือนว่าเขาจะคิดน้อยไปอยู่ดีเลยครับ ชีวิตของเพื่อนหนึ่งคนกับภาพลักษณ์ของตัวเอง เขาดันกลับเลือกภาพลักษณ์ของตัวเองมากกว่า ทั้งสามพ่อแม่ลูกกลับมานั่งจับเข่าคุยกันอีกครั้ง โดยครั้งนี้แม่ของโทเดอร์ได้เสิร์ฟน้ำให้กับทุกๆคน เพื่อหวังว่าการพูดคุยหลังจากนี้จะมีความรู้สึกที่เย็นลงครับ ซึ่งแน่นอนครับครอบครัวคนรวยทำสิ่งที่พวกเขาถนัดครับ นั่นคือการใช้เงินซื้อคนนั่นเอง พลังที่จะสามารถสยบเกือบทุกๆอย่างบนโลกนี้ แต่ว่ามันกลับไม่สามารถซื้อใจของเอเดนได้ครับ ถึงตอนนี้ขนาดพ่อของเขาเองที่ต้องการรื้อฟื้นบริษัทของตัวเองกลับมาอีกครั้ง ด้วยการยอมปิดปากกับเรื่องที่เกิดขึ้น รวมถึงซาร่า หากว่าเธอยอมเธอจะได้เข้ามหาลัยที่ใฝ่ฝัน ทั้งพ่อและซาร่ายอมกับข้อเสนอนี้ มีเพียงแต่เอเดนที่ยืนกรานและยังไม่สามารถตัดสินใจได้ครับ จนเธอพูดออกมาว่าเธอจะตัดสินใจ หลังจากที่เธอได้ดูคลิปทั้งหมดนั้นสามพ่อแม่ลูกต่างต้องกุมขมับไปกับเธอครับ เธอไม่รอช้าหยิบมือถือที่ชาร์จอยู่ตรงหน้า และกลับมาเปิดวิดีโอดูจนจบ จนได้พบว่าเหตุการณ์ในวันนั้น เมลิซาไม่ได้หายตัวไปเฉยๆ แต่ว่าเธอถูกทั้ง3คนนี้ฆาตกรรมแทนครับ ตัดภาพไปในวิดีโอวันนั้นอีกครั้งครับ เมลิซายังคงยืนหยัดที่จะเดินกลับบ้าน โดยที่ทั้ง3คนนี้พยายามแกล้งมาตลอดทาง ซึ่งเป็นโทรเดอร์เองที่ไม่ยอมและแกล้งต่อไป สุดท้ายแล้วเมลิซาก็ทำให้โทรเดอร์ต้องไม่พอใจในที่สุดครับ โทรเดอร์เหยียบคันเร่งไปอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่จะเหยียบลูกระนาดที่มีชื่อว่าเมลิซาครับ ผมว่าทุกๆคนน่าจะเข้าใจดีแหละครับ และก็ยังไม่พอแค่นั้นทั้ง 3 คนได้พาศพของเมลิซาไปโยนทิ้งในแม่น้ำเพื่ออำพรางคดีครับ เมื่อวิดีโอในมือถือจบลง เอเดนก็ตัดสินใจได้ทันที ว่าเธอจะไม่ยอมรับเงิน เธอจะออกไปพร้อมกับมือถือเครื่องนี้ครับ โทรเดอร์ลุกลี้ลุกลนเป็นอย่างมาก พยายามจะลากตัวทั้ง 3 คนไม่ให้ไปไหน แต่ทางฝั่งพ่อแม่ของเขานั้นใจเย็นมากๆครับบอกกับโทรเดอร์ว่าอย่าพึ่ง ซึ่งแน่นอนแหละครับมันคือแผนของพวกเขาอยู่แล้ว ในตอนนั้นซาร่าเอเดนและพ่อ ทุกๆคนต่างเริ่มมีอาการเข้าซะแล้วครับ ทุกๆคนต่างเดินโซเซไม่รู้ทิศไม่รู้ทาง ก่อนที่ในตอนสุดท้ายทุกๆคนจะสลบลงไป เป็นเอเดนที่สามารถฟื้นสติกลับมาก่อนคนอื่นครับ โดยที่เธอฟื้นขึ้นมาอยู่บนรถที่มีโทรเดอร์เป็นคนขับอยู่ข้างๆครับ ถึงเอเดนจะมีสติแต่ร่างกายของเธอไม่สามารถขยับได้เลยครับ โทรเดอร์บอกว่ามันคือฤทธิ์ของยาตัวหนึ่งที่มีสรรพคุณทำให้อัมพาตชั่วคราว สิ่งที่ dark คือโทรเดอร์บอกกับเอเดนว่าพ่อแม่ของเขามักจะให้เขากินประจำตอนเด็กเวลาที่เขาทำตัวดื้อ โทรเดอร์บอกกับเธอว่าจริงๆแล้วฉันจะไปแจ้งความว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมลิซาแต่ว่าพ่อแม่ของเขานี่แหละเป็นคนที่ไม่ยอมครับและแล้วรถทั้งสองคันก็เดินทางมาถึงอย่างที่หมายครับจัดการนำทุกๆคนมาใส่ในรถรวมถึงนำร่างของเคนดราใส่ไว้ในหลังรถก่อนที่จะนำมีดของเคนดรามาให้เอเดนจับก่อน ส่วนกูสก็ต้องกลายเป็นคนที่โชคร้ายในที่สุดครับ เมื่อพ่อของโทรเดอร์ได้สั่งให้โทรเดอร์จัดการกับกูสและใส่เขาไว้ในรถไปอีกคน วิธีการอำพรางศพในครั้งนี้คือ ลากรถลงไปในเนินแม่น้ำครับ เมื่อรถพุ่งชนลงไปข้างล่าง ทุกๆคนก็จะจมลงไปในน้ำพร้อมกับรถ แต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีใครทำเอเดนได้ครับ ผลสุดท้ายคือเอเดนและซาร่าที่สามารถรอดมาได้ ที่โชคร้ายคือพ่อของเอเดนไม่สามารถรอดมาได้ครับ เลยทำให้การฟื้นคืนชีพกลับมาในครั้งนี้ มันเต็มไปด้วยความแค้นมากมายของเอเดนครับ เธอนำปีกของตัวเองที่ใส่มาในงานปาร์ตี้ และตัดสินใจที่จะมุ่งตรงไปยังบ้านของโทรเดอร์อีกครั้ง ส่วนซาร่าเหมือนเธอจะพอแล้วกับเหตุการณ์นี้ครับ เธอไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไป และต้องการกลับไปที่บ้านครับก่อนที่เธอจะนึกคิดบางอย่างและหยุดร้องไห้กลางทาง ในเช้าของวันถัดไป ตำรวจก็มาถึงยังเหตุการณ์ครับ พบศพของคุณพ่อเอเดน เคนราและกุส และคนที่กำลังดูข่าวนี้อยู่คือพ่อของโทรเดอร์ครับ ก่อนที่ว่าจะมีบางคนโผล่มาจากข้างหลัง พร้อมกับขวานของบรรพบุรุษพวกเขาครับ หลังจากนั้นคงไม่ต้องบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนทางฝั่งคุณแม่ที่ยังอยู่ในห้องน้ำ เธอกำลังเก็บกวาดสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน และแล้วนางฟ้าเอเดนก็ได้ปรากฏตัว พร้อมกับขวานบรรพบุรุษอีกเช่นเคย แต่ว่าแม่ของเขานั้นถือว่าเป็นคนที่จัดการยากมากๆครับ ระหว่างการต่อสู้นี้ก็มีบทสนทนาเล็กน้อยครับ โดยแม่ของเธอเล่าว่าเอเดนนั้นคล้ายกับเธอมาก เธอคือนักเรียนทุนที่มุ่งมั่นเหมือนกับเอเดนเลยครับ ไม่แปลกเลยที่มีความเนียบและมีความอาฆาตที่สูงไม่ต่างจากเอเดนเหลือเกิน แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเอเดนก็สามารถจัดการได้ครับ ด้วยการผลักเธอเข้าไปในอ่าง ก่อนที่จะถีบไดร์เป่าผมที่กำลังเสียบไฟ ลงไปในอ่างจนชักกระเดวกระเดวเลยแหละครับ คนสุดท้ายคือลูกชายคนดีสุดที่รัก โทรเดอร์ได้มองเห็นวินาศกรรมทุกอย่าง ทั้งภาพพ่อของตัวเองที่นั่งอยู่อย่างน่าสยดสยอง รวมถึงคุณแม่ที่นอนอยู่ในอ่าง จนกระทั่งตัวเขาได้ยินเสียงบีบแตรรถจากข้างล่างครับ เขาโมโหมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างที่กำลังเดินลงไปหาเอเดน เขาก็ได้หยิบปืนของคุณปู่ไปด้วย ส่วนเอเดนก็รอโทรเดอร์อยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยครับ เหมือนว่าเธอจะจัดการกับโทรเดอร์ เหมือนกับที่โทรเดอร์จัดการกับเมลิซาแต่ทว่าโทรเดอร์กลับยิงสวนได้ทันครับ แต่กระสุนมันก็ได้เฉี่ยวเข้าไปใส่ไหล่เธอ แต่ว่าวินาทีสุดท้ายเธอมีโอกาสได้ลั่นไกใส่โทรเดอร์ทว่าเธอนั้นเลือกที่จะไม่ทำครับ เหมือนว่าเธอจะรู้สึกสงสารและเห็นใจโทรเดอร์ครับ ที่ดันเกิดมาในครอบครัวเละเทะแบบนี้ จนเพียงไม่นานโทรเดอร์กลับยืนขึ้นมา กลับกันเอเดนก็กำลังนอนซม เธอแทบไม่มีแรงเหลืออีกแล้ว โทรเดอร์ลุกขึ้นมาแถมยิ้มใส่เอเดน ด้วยรอยยิ้มที่มันโคตรจะปีศาจเลยล่ะครับ วินาทีที่โทรเดอร์กำลังจะลงมือใส่เอเดน ก็ได้กลับมีบั้นท้ายปืนจากสงครามโลกครั้งที่2ฟาดใส่หัวของเขาเต็มแรงเลยล่ะครับ ซึ่งนั่นก็คือฝีมือของซาร่านี่เอง ทั้งสองคนเข้ามากอดกันและปล่อยโฮออกมา ก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะได้ยินเสียงวอตำรวจ ที่มาเหมือนกับหนังจบของฉากไทย และก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง You Are Killing Me ปี 2023 เพื่อนๆคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างครับ ส่วนตัวผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ก็ไม่เลวสักทีเดียวนะครับ ขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไป 7 เต็ม 10 แล้วกันครับ แล้วเพื่อนๆให้กี่คะแนนกันดีลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับพวกเรา ส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องของพวกเรา ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านทางช่องทางซ้ายล่างนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ช่องเราก็ใกล้ถึงแสนซับทุกที อยากขอเวลาทุกท่านสักนิด ลองเลื่อนลงไปว่ากด Subscribe หรือยัง ถ้ากดแล้วผมและทีมงานต้องขอขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไป Vester Studio ขอสวัสดีครับ